สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมารีวิวปืน อะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมจำชื่อไม่ได้ แต่ก็สวยดี เรามาดูตอนผมยิงกันเลยครับ ว่าผมจะยิงแม่นไม่แม่น หาตรงตั้งกล้องก่อนนะครับ อ๋อ ขวาละ โอเคนะฮะ ขอเตรียมที่ตั้งก่อน โอเค น่าจะเห็น นี่นะฮะคือจุดตั้งเป้าฝาแดงๆนี่ ฝาแดงๆนี่คือจุดตั้งเป้านะฮะ จุดตั้งเป้าปืนกระบอกนี้นะ ซื้อมาในราคา เก้าสิบเก้า บาท แถมลูกกระสุนหกนัด นะก็คุ้มดี ที่จริงพวกปืนแบบนี้น่าจะ ขึ้นพันเลยนะ อันนี้ผมซื้อที่ ร้านจำหน่ายก็ทั่วไปแหละครับ อยู่ขอนแก่น ไปดูกันเลย วิธีใส่กระสุนนะฮะ จับขึ้นมา เข้าไปแบบนี้เลยนะฮะ เอาเป้าเอาเป้ามาตั้งแป๊บหนึ่งนะฮะ เอาเป้าหาย นี่นะฮะ เราจะเราจะค่อยๆขยับใหญ่ไปเล็กนะฮะ ไปดูกันว่าผมจะยิงถูกไหม ในระยะสองเมตร เกือบสองเลย ถูกนะ ถูก ยิงสองนัดถูกเลย เอ้า กระสุนหายนะ กระสุนหายนัดหนึ่งนะฮะ แล้วก็จำได้ว่า เอ้ามันอยู่ตรงนี้นี่ เอ้าหาย ยิงเป้าตกแล้วกระสุนหาย อ๋อ มันไปอยู่ที่ตั้งกล้อง มาเป้าเล็กกันเลย นี่ นี่นะ เท่านิ้วโป้งผมเอง แค่เท่านิ้วโป้งผมเอง แค่เท่านิ้วโป้งผมเองนะ เอาหาย เอา เอาเป้าหาย อ้าวเสียเสียเราไป ว้าย อึบ เป้าหายแล้วท่านผู้ชม อืม ใช่ไปแล้วนิ้วโป้งเลย เท่านิ้วโป้งผมเลยนะฮะ ไปดูกันว่ากี่นัดผมถึงจะยิงถูก วิธีจะยิงนะฮะ ชักแล้วก็กดไกแค่นั้นก็ยิงออกไปแล้ว หมดไปแล้วครับสามนัด โอเคครับ ประมาณสี่นัดผมโดนนะฮะ เล็กจริงอะไร เล็กจริงอะไรครับ เพราะว่าเท่านิ้วโป้งผมเองนะฮะ นี่ อันอันนี้ไม่แกะกล่องนะ ก็ เก้าสิบเก้าบาทนะ หรือร้อยหนึ่งนั่นแหละนะฮะ ลูกมันหาซื้อเอาตามอินเทอร์เน็ตนะ แต่อันนี้เขาแถมมาหกลูกอยู่แล้ว ถ้ามันหายก็สั่งทางอินเทอร์เน็ตนะ ถ้าเปิดอันนี้ ถ้าเปิดอันนี้หาไม่เจอก็ค้นหาในอินเทอร์เน็ต